สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 2 รุ่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็น iPhone 14 แล้วก็ iPhone 14 plus มีการลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจนะครับ คลิปนี้ก็เลยนำราคานำโปรโมชั่นมาแบ่งปันนะครับ ให้กับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 14 แล้วก็ 14 plus มาใช้งาน เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นกันนะครับว่าน่าสนใจไหมสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้สำหรับ iPhone 14 แล้วก็ 14 plus นะครับต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone 14 ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว เท่ากันกับทางด้าน iPhone 13 แล้วก็ iPhone 15 นะครับส่วน iPhone 14 plus ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว เท่ากันกับรุ่น Pro นะครับก็คือ 14 Pro Max แล้วก็ 15 Pro Max เพราะฉะนั้นถ้าชอบจอใหญ่แนะนำ 14 plus แต่ว่าถ้าไม่อยากจะได้เป็นเครื่องใหญ่มากนักก็แนะนำเป็น iPhone 14 ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ 14 plus อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 19 ตุลาคมปี 2024 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อน นี่เลยนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูกันก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับเป็นร้าน Lastmore ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple สำหรับ iPhone 14 จากราคาปกติ 32,900 นะครับลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 23,790 บาท พิเศษช่วงนี้มีโค้ดส่วนลดหรือว่ามีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลยนะครับ ส่วนลดจะอยู่ที่ด้านล่าง สามารถเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ เลือกได้เลยว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคาร หรือว่าการผ่อนนะครับเขาก็ให้เราผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือน ดอกเบี้ย 0% นะครับสำหรับสีมี 5 สีนะครับ แต่ว่าก็จะหมดเป็นบางสี ความจุรุ่นนี้เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์ไปจนถึง 512 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนขึ้นได้ด้วยภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ เผื่อว่าร้านแรกไม่มีสีที่เราต้องการสามารถมาสั่งซื้อที่ร้านที่ 2 นี้ได้นะครับสำหรับ iPhone 14 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดพิเศษ แนะนำมาสั่งผ่าน Lazada จะคุ้มกว่านะครับ จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 24,700 บาท มีให้เลือก 2 ความจุนะครับก็คือ 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับปิดท้ายกันที่ iPhone 14 Plus จาก Lazada นะครับมีขายแค่ร้านเดียวเท่านั้นก็คือร้านนี้นะครับขายโดยทาง Apple โดยตรงสำหรับ iPhone 14 plus แล้วก็เป็นความจุ 512 กิกะไบต์ด้วยนะครับสั่งซื้อวันนี้รับฟรีเป็นเครื่องพิมพ์ไร้สายนะครับของ Canon รวมไปถึงก็จะมีเป็นหัวชาร์จแถมให้ด้วยนะครับมูลค่ารวมกันแล้ว 3,000 บาท จากราคาปกติ 50,900 บาทนะครับลดราคาเหลือ 34,390 บาทย้ำว่านี่เป็นความจุ 512 กิกะไบต์นะครับแล้วก็ได้เครื่องพิมพ์ไร้สายแถมไปด้วย สนใจนะครับอยากจะได้เป็นความจุเยอะแนะนำร้านนี้เลยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางหรือว่าการผ่อนชำระนะครับสำหรับสีมีให้เลือก 5 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ 14 Plus จากทางด้านแอป Lazada เครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับชอบร้านไหนก็ลองกดเข้าไปดูส่วนลดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee สำหรับ iPhone 14 มีขายร้านเดียวเลยนะครับก็คือเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 25,700 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สำหรับสีมี 3 สีนะครับสีดำสีขาวแล้วก็สีฟ้าความจุก็จะมีเฉพาะ 128 กิกะไบต์เท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีส่วน iPhone 14 Plus นะครับราคาน่าสนใจที่สุดก็จะเป็นของร้าน Apple โดยตรงสำหรับ iPhone 14 Plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 37,900 ลดราคาเหลือเพียง 28,750 บาทเท่านั้นพิเศษเลยนะครับสั่งวันนี้มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้อีก 10% นะครับ 28,750 โค้ดลด 10% ก็ลดให้อีกประมาณ 2,875 บาทเลยนะครับวิธีการจ่ายเงินเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการผ่อนเขาให้ผ่อนสูงสุด 48 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 768 บาทต่อเดือนเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ 14 plus นะครับจากทางด้านแอป Shopee ชอบรุ่นไหนก็ลองกดเข้าไปดูส่วนลดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามีโปรใหม่ราคาใหม่สำหรับเดือนตุลาคมเดือนนี้เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่ลดราคาน่าสนใจก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับเริ่มกันที่ iPhone 14 สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 12,100 บาทนะครับต้องบอกว่าราคาดีมากๆถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับก็ให้เราไปทำเรื่องย้ายค่ายที่ศูนย์ AIS นะครับก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 บาทย้ายค่ายนะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 11,100 บาทเท่านั้นสำหรับ iPhone 14 ความจุ 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับมีให้เลือกครบทุกสีวิธีการสั่งซื้อนะครับง่ายๆเลยเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้เขาส่ง iPhone ให้เราถึงบ้านนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะไปด้วยตัวเองนะครับอยากจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับสำหรับ iPhone 14 เริ่มต้นที่ 11,100 บาทสำหรับการย้ายค่ายส่วน iPhone 14 plus นะครับราคาก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 16,000 ย้ายค่ายลด 1,000 นะครับเหลือ 15,000 บาทเท่านั้นมีให้เลือก 3 ความจุสำหรับสีมี 6 สีวิธีการสั่งซื้อเหมือนกันนะครับเข้าไปสั่งออนไลน์ได้หรือว่าจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาดูต่อกันที่ค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac เริ่มกันที่ iPhone 14 นะครับความจุ 128 GB ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 16,000 บาทย้ายค่ายลดเพิ่มให้ 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 14,500 บาทโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกนะครับก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อ iPhone 14 ได้ที่ราคา 16,000 ย้ายค่ายก็เหลือ 14,500 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 3,500 บาทโปร 1199 ราคา 17,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,800 บาทแล้วก็โปร 899 ราคา 19,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 ทั้ง 3 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนส่วน iPhone 14 plus จาก dtac นะครับย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ที่ราคา 19,800 ลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 23,200 ลูกค้าอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา 21,800 สัญญา 12 เดือนส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 37,900 นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อทั้ง iPhone 14 แล้วก็ 14 plus นะครับสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 14 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 17,400 มีให้เลือก 3 สีนะครับสีดำสีม่วงแล้วก็สีฟ้าความจุมีเฉพาะ 128 กิกะไบต์เท่านั้นโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เราเลือกหลายแบบนะครับเริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อ iPhone 14 ได้ที่ราคา 18,400 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับโปร 899 ราคา 19,900 โปร 699 ราคา 1,500 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 18,400 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปร 899 ราคา 19,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท โปร 599 ราคา 21,500 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 18,400 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 17,400 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาทนะครับ โปร 899 ราคา 18,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 19,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 999 บาทต่อเดือนขึ้นไป เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ ส่วน iPhone 14 plus สำหรับลูกค้าของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา 22,700 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 23,900 โปร 699 ราคา 25,100 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 22,700 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปร 899 ราคา 23,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท โปร 1199 สัญญา 6 เดือน ซื้อได้ที่ราคา 25,100 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 22,700 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 21,700 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปร 899 ราคา 22,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท โปร 599 ราคา 24,400 สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับราคา 24,000 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 999 บาทต่อเดือนขึ้นไป ส่วนราคาเครื่องเปล่าล่าสุดขายอยู่ที่ 32,900 ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับสามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ 14 plus นะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ